อันนี้แม่โคคันใหญ่เราก็มาขุดสระนะคะนี่ งานถือว่าไปเร็วมากเลยนะ ขุดแล้วเราก็เอาดินไปถมตรงนู้นนะคะนี่หกล้อเรากำลังจะมาเข็นดินไป เดี๋ยวเราไปดูแม่โคทำงานกันค่ะ จะทำให้มันตั้งแน่เลย แค่ฟันก็พอไม่ต้องขี้ฟันหรอก แค่ฟันเฉยๆไงพี่แค่ขี้ฟันเลย เฮ้ยหกล้อมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะพาตามเข้าไปดูหกล้อที่เขาเอาดินไปเทกันค่ะ อันนี้รถหกล้อก็มาแล้วมาเทดินเดี๋ยวมาดูหกล้อดำดินกันค่ะ
แล้วไปตรงไหนอะ
ไปให้ไหวก่อน อันนี้ก็เป็นดินที่เราเอามาจากที่แมคโครคันใหญ่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาจะทำการถมสระนี่ ดูถมไปได้สักพักแล้ว อืมจะทำการถมสระนี่ให้หมดเลยนะคะ ให้พื้นมันเรียบหมดเลย เดี๋ยวอันนี้ก็แมคโครก็จะมาเกลี่ยต่อนะคะเกลี่ยไป